โอเคส่วนตัวนี้เป็นเครื่องชั่งดิจิตอลนะคะ ตอนนี้ทางร้านจัดโปรอยู่นะ จาก 450 เหลือ 299 นะคะ
ตัวนี้ชั่งได้7กิโลนะครับ สูงสุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็น เปลี่ยนได้2โหมดก็คือกรัมกับออนนะครับ ตัวนี้นะ มีตัวแทนตัวตัดด้วยนะครับ
เดี๋ยว test เครื่องให้ดูนะคะ ฐานจะใช้เป็น 2A แบบนี้นะคะ
เป็นฐานนาฬิกาบ้านๆเลยครับตัวนี้ ใช้2ก้อนนะครับ
โอเคงั้นเรามา test กันเลยนะคะ เข้ามากันเลยค่ะ เครื่องจะปรับได้เป็น2โหมดนะคะ อยู่ที่โหมด on นะคะ แล้วก็กำค่ะ โอเค อันนี้ของเราจะชั่งภาชนะก่อนนะคะ แล้วก็กดแทนนะคะ เป็น1ครั้ง โอเค สามารถเติมได้เรื่อยๆจนถึง7กิโลนะคะ ตัวนี้ แล้วก็เอาลง แต่ว่า หลังชั่งทุกครั้งอย่าลืมนะคะ ต้องกดแทนอีกหนึ่งครั้งนะคะ เซตให้เครื่องเข้าเป็นศูนย์ไม่งั้นเดี๋ยว สูตรของลูกค้าจะผิดนะคะ โอเคค่ะ วันนี้พวกเราก็ขอจบคลิปเท่านี้นะคะ ส่วนลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สงสัยตัวไหนสามารถสอบถามได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถ add ไลน์มาที่แอดครบครันเบเกอรี่ด้วยได้ด้วยนะคะ มีแอดข้างหน้าด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเบอร์โทรติดต่อหน้าร้านนะคะ แล้วก็จินตนาการไม่มีที่สิ้นสุดที่ครบครันเบเกอรี่ค่ะสวัสดีค่ะ
สิ้นสุดที่ครบครันเบเกอรี่นะครับ ครับ
มาเจอกับพวกเราหน้าร้านได้นะคะ